การศึกษาถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตของคนเราอย่างยิ่ง ระดับการศึกษาที่สูงสุดนั้นก็คืออุดมศึกษา หรือว่าการเรียนในรั้วมหาวิทยาลัย ซึ่งน่าจะเป็นความฝันของใครอยู่หลายๆคนในที่นี้ การศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยนั้นได้ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เป็นเวลามากกว่าหนึ่งสหัสวรรษแล้ว มีหลายมหาวิทยาลัยทั่วโลกที่ได้ก่อตั้งขึ้นมาเป็นระยะเวลานาน และมีอายุมากจนกลายเป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่ของโลก และในวันนี้ AbdulThaiTube จะพาคุณไปพบกับ สิบ อันดับของมหาวิทยาลัยที่เก่าที่สุดของโลก โดยอ้างอิงจากปีที่ก่อตั้งอย่างเป็นทางการไปพร้อมๆกันครับ อันดับที่ สิบ University of Toulouse ประเทศฝรั่งเศส มหาวิทยาลัยตูลูสตั้งอยู่ในเมืองตูลูส ประเทศฝรั่งเศส ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า ถือเป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่ขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในฝรั่งเศส อย่างไรก็ตามในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม มหาวิทยาลัยตูลูสต้องปิดการสอนลง เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวเกิดการปฏิวัติในฝรั่งเศสขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อการสอนของมหาวิทยาลัย ทำให้มหาวิทยาลัยตูลูสไม่ได้มีสถานะเป็นมหาวิทยาลัยอีกต่อไป แต่ว่าได้กลายเป็นสถาบันการศึกษาอิสระที่ชื่อว่า Federal University in Toulouse ซึ่งอยู่ภายใต้สมาคมมหาวิทยาลัยและสถาบันอุดมศึกษาแห่งประเทศฝรั่งเศส โดยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันเจ็ด เรื่องน่ารู้ของมหาวิทยาลัยตูลูส ตูลูสถือเป็นที่ขึ้นชื่อเรื่องของการกินในฝรั่งเศสอย่างมาก ทำให้นักศึกษาชาวต่างชาติที่มาเรียนที่นี่จะได้อร่อยไปกับอาหารฝรั่งเศสพื้นเมือง ทั้งกาซูเล่ สตูที่ใช้ถั่วขาวเคี่ยวกับเนื้อสัตว์ และกงฟีเดอคนาด หรือว่ากงฟีเป็ดด้วย อันดับที่ เก้า University of Naples Federico the Second มหาวิทยาลัยเนเปิลประเทศอิตาลี มหาวิทยาลัยเนเปิลตั้งอยู่ที่เมืองเนเปิลหรือเมืองนาโปลี ประเทศอิตาลี ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ถือเป็นมหาวิทยาสาธารณะนอกนิกาย หรือไม่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ก่อตั้งขึ้นโดยพระเจ้าเฟเดริกที่สอง แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีพระประสงค์ที่จะก่อตั้งสถาบันอุดมศึกษาที่ไม่ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของคริสตจักรขึ้นมา จึงได้เกิดเป็นมหาวิทยาลัยเนเปิลขึ้น ปัจจุบันมหาวิทยาลัยเนเปิลมีการเปิดการสอนทั้งหมด สิบสาม คณะ และ แปดสิบสอง สาขาวิชา โดยแบ่งคณะที่เรียนออกได้เป็น สาม กลุ่มได้แก่ กลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มชีววิทยาศาสตร์ และกลุ่มสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ เรื่องน่ารู้ของมหาวิทยาลัยเนเปิล ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยเนเปิลได้มีการเพิ่มพระนามของพระเจ้าเฟเดริกที่สองลงในมหาวิทยาลัยเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติพระองค์ในฐานะผู้ก่อตั้ง อันดับที่ แปด University of Padua ประเทศอิตาลี มหาวิทยาลัยปาดัวตั้งอยู่ในเมืองปาดัวประเทศอิตาลี ปาดัวเมืองที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรม ถนนสองข้างทางที่มีความสวยงาม และคาเฟ่ชิคๆเป็นจำนวนมาก มหาวิทยาลัยปาดัวนั้นก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง โดยมีสำนักวิชากฎหมาย และสำนักวิชาการแพทย์เป็นสองสำนักวิชาแรกของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยถือเป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่ในยุคก่อนยุโรปสมัยใหม่ ในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยปาดัวเป็นสถาบันการศึกษาที่ให้ทุนสนับสนุนแก่งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ทั่วทั้งยุโรปและรวมไปถึงทั่วโลก นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยปาดัวยังทำหน้าที่ดูแลพิพิธภัณฑ์ทั้ง เก้า แห่ง ซึ่งหนึ่งในนั้นมีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ฟิสิกส์รวมอยู่ด้วย ถือเป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ชาวยุโรปเป็นอย่างมาก เรื่องน่ารู้ของมหาวิทยาลัยปาดัว นิโคลัส โคเพอร์นิคัส นักดาราศาสตร์ผู้ที่กล่าวว่าระบบสุริยะจักรวาลของเรานั้นมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ อันดับที่ เจ็ด University of Cambridge มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ สหราชอาณาจักร ถ้าหากพูดถึงการไปศึกษาต่อในยุโรป มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์แห่งสหราชอาณาจักร น่าจะเป็นสถานศึกษาในฝันของใครหลายๆคนอยู่เหมือนกัน โดยมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นั้นตั้งอยู่ในเมืองเคมบริดจ์ ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันสองร้อยเก้า ถือเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดเป็นอันดับสองของสหราชอาณาจักรอีกด้วย มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นั้นก่อตั้งขึ้นโดยกลุ่มอดีตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดที่เกิดความไม่พอใจต่อการตัดสินแขวนคออาจารย์คนหนึ่งของมหาวิทยาลัย ด้วยเพราะไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมหญิงโสเภณีคนหนึ่งในช่วงเวลานั้น จึงได้แยกตัวออกมาตั้งเป็นมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และมีปีเตอร์เฮาส์เป็น college แรกของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความโดดเด่นในด้านของวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมาก นักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกหลายท่าน เช่นชาลส์ดาร์วิน หรือสตีเฟนฮอว์คิง ก็เป็นศิษย์เก่าของสถาบันแห่งนี้ด้วยเช่นกัน เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด มีระบบการจัดการศึกษาที่เหมือนกันมาก จนได้ฉายาว่าเป็น Sister University หรือมหาวิทยาลัยพี่สาวน้องสาวกัน อันดับที่ หก University of Paris ประเทศฝรั่งเศส กรุงปารีสในความคิดของใครหลายๆคนอาจจะเป็นเมืองแห่งแฟชั่น เมืองแห่งน้ำหอม หรืออาจเป็นที่ตั้งของหอคอยชื่อดังอย่างหอไอเฟล แต่ว่าในทางด้านการศึกษานั้น ปารีสเองก็เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่เก่าที่สุดของประเทศ และเป็นอันดับ หก ของโลก อย่างมหาวิทยาลัยปารีส หรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อ ซอร์บอน อีกด้วย มหาวิทยาลัยปารีสนั้นตั้งอยู่ณใจกลางกรุงปารีส เมืองหลวงของประเทศฝรั่งเศส โดยก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ มหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นสถาบันทางการศึกษาที่มีชื่อเสียงทางด้านการแสดง ศึกษาในระดับนานาชาติมาตั้งแต่ยุคกลาง ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มหาวิทยาลัยปารีสถูกแบ่งออกเป็น สิบสาม มหาวิทยาลัยอิสระ บางมหาวิทยาลัยใหม่ก็ได้รวบรวมเอาคณะเก่าแก่ดั้งเดิมของมหาวิทยาลัยในอดีตมาตั้งสถาบันการศึกษาแห่งใหม่ เช่น มหาวิทยาลัยปารีสซอร์บอนที่รวบรวมเอาคณะทางมนุษยศาสตร์เข้ามาไว้ด้วยกัน เรื่องน่ารู้ของมหาวิทยาลัยปารีส วอลแตร์ นักเขียนคนสำคัญแห่งศตวรรษที่ สิบแปด และยังเป็นผู้มีอิทธิพลต่อการก่อการปฏิวัติในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ในฝรั่งเศส เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ อันดับที่ ห้า University of Salamanca ประเทศสเปน มหาวิทยาลัยซาลามังกา ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตั้งอยู่ในเมืองซาลามังกาทางภาคตะวันออกของประเทศสเปน เดิมทีมหาวิทยาลัยแห่งนี้เคยเป็นโรงเรียนอาสนวิหารมาก่อนในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นมหาวิทยาลัยในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ มหาวิทยาลัยซาลามังกานั้นถือเป็นมหาวิทยาลัยที่สำคัญของการศึกษาในสายมนุษยศาสตร์ รวมถึงเป็นสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงทางภาษาศาสตร์ กฎหมาย และเศรษฐศาสตร์อีกด้วย นับเป็นอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งที่มีชื่อเสียงและมีความเก่าแก่เป็นลำดับต้นๆของทวีปยุโรป เรื่องน่ารู้ของมหาวิทยาลัยซาลามังกา อดีตประธานาธิบดีอริสทิเดส โรโย แห่งปานามา เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยซาลามังกา อันดับที่ สี่ University of Oxford มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด สหราชอาณาจักร หากพูดถึงมหาวิทยาลัยในสหราชอาณาจักร ออกฟอร์ดคงเป็นที่แรกๆที่หลายคนนึกถึง มหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของสหราชอาณาจักร ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันห เก้าสิบหก ตั้งอยู่ในเมืองออกฟอร์ดทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของอังกฤษ ออกฟอร์ดเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดของยุโรปในลำดับที่สองที่ยังคงมีการสอนอยู่ นับได้ว่ามหาวิทยาลัยออกฟอร์ดเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่มีความโดดเด่นในสายมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เป็นอย่างมาก มีศิษย์เก่าที่เป็นบุคคลสำคัญมากมายจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เช่น บิล คลินตัน อดีตประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบสอง ของสหรัฐ หรือ เจ อาร์ อาร์ โทคีน นักประพันธ์เจ้าของนวนิยายชื่อดังอย่าง The Lord of the Ring เรื่องน่ารู้ของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ที่มาของชื่อออกฟอร์ด คำว่าฟอร์ดหมายถึงลำธารเล็กๆที่อยู่ในเมืองออกฟอร์ด ซึ่งมักจะมีวัวมาเดินข้ามอยู่เป็นประจำ จึงเป็นที่มาของชื่อออกซฟอร์ด อันดับที่สาม University of Bologna ประเทศอิตาลี มหาวิทยาลัยโบโลญญาที่ตั้งอยู่ในเมืองที่ชื่อเดียวกันอย่างโบโลญญาประเทศอิตาลี ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดสิบแปด ถือเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปและยังคงทำการสอนอยู่ มหาวิทยาลัยโบโลญญาทำการเปิดสอนทั้งหมด สิบเอ็ด คณะ และเป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรกที่ใช้คำว่ามหาวิทยาลัยลงในชื่อสถาบัน นอกจากนี้มหาวิทยาลัยโบโลญญายังเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาปรับปรุงกฎหมายของชาวโรมันในยุคกลางอีกด้วย ถือได้ว่าโบโลญญาเป็นมหาวิทยาลัยที่มีอายุการก่อตั้งมาอย่างยาวนานที่สุดในทวีปยุโรป เรื่องน่ารู้ของมหาวิทยาลัยโบโลญญา เอนโช เฟอร์รารี ผู้ก่อตั้งบริษัทรถสปอร์ตชื่อดังอย่างเฟอร์รารี เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ อันดับที่สอง มหาวิทยาลัยอัลอัชฮัน ประเทศอียิปต์ มหาวิทยาลัยอัลอัชฮัน ตั้งอยู่ที่กรุงไคโร เมืองหลวงของประเทศอียิปต์ ก่อตั้งขึ้นในปี เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือเมื่อราว หนึ่งพัน ปีก่อน ปัจจุบันมหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้กลายเป็นองค์ศาสนาโลกอิสลาม อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางของการศึกษาด้านภาษาอาหรับและวรรณคดี มหาวิทยาลัยอัลอัชฮันนั้นมีหลักสูตรการสอนตามแนวทางของซุนนี นิกายหนึ่งในศาสนาอิสลาม เจตนารมณ์และจุดมุ่งหมายก็คือการเผยแผ่ศาสนาและให้ความรู้จากการศึกษาแก่ผู้คน ถือเป็นสถาบันการศึกษาที่มีความสำคัญทั้งต่อวงการการศึกษาและศาสนาอิสลามเป็นอย่างมาก เรื่องน่ารู้ของมหาวิทยาลัยอัลอัชฮัน รัฐบุรุษคนสำคัญของประเทศอียิปต์อย่างซาดซักรูน เป็นศิษย์เก่าคนสำคัญของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ อันดับที่หนึ่ง University of Al Karaouine มหาวิทยาลัยอัลกอราวียีนมีความเก่าแก่มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก ก่อตั้งขึ้นในปี แปดร้อยห้าสิบเก้า ยูเนสโกได้ยกให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นสถาบันการศึกษาที่ยังคงเปิดทำการที่เก่าแก่ที่สุดของโลก มหาวิทยาลัยอัลกอราวียีนตั้งอยู่ในกรุงเฟส ประเทศโมร็อกโก จุดกำเนิดของอัลกอราวียีนมาจากมัสยิดอันเป็นศาสนสถานของชาวอิสลาม ในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยอัลกอราวียีนยังคงดำเนินการสอนอยู่ และได้ผลิตบัณฑิตจากหลากหลายสาขาวิชามาเป็นเวลากว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีแล้ว อีกทั้งที่นี่ยังคงเป็นทั้งสถานที่สำคัญทั้งทางศาสนาและการศึกษาของโมร็อกโกและทวีปแอฟริกาอีกด้วย เรื่องน่ารู้ของมหาวิทยาลัยอัลกอราวียีน มหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดของโลกแห่งนี้ มีผู้ก่อตั้งเป็นสตรีชาวมุสลิมคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าฟาติมะอันฟิริยะ